ก็หนูว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เราได้ฝึกสมาธิทั้งสภาพจิตใจของเรา แล้วก็สภาพจิตใจของทีมเหรอ คือทุกคนได้ทำแล้วก็หนูว่าตัวหนูเองก็นิ่งขึ้นด้วยค่ะ ก็มันส่งผลดีต่อทีมเราหนูว่านะคะ ก็ทุกคนก็เริ่มปรับตัวได้กันอย่างดีแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเวลาจะไม่ได้ห่างกันเยอะเนาะแต่ว่าเราได้มีโอกาสได้ซ้อมวันที่2เนาะก็ถือว่าสภาพร่างกายเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ขอบคุณทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนด้วย แล้วก็สถานที่ที่นี่ด้วยที่เขาให้ความอนุเคราะห์ของเรา แล้วก็จะได้แบบ test เกมก็ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ฝากส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้พวกเรากันเยอะๆนะคะ วันก็เหลืออีกประมาณ 3 วันเนาะ3 วันก่อนแข่งขันนะคะ ก็กำลังใจของทุกคนสำคัญกับพวกเรามาก แล้วก็พวกเราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดค่ะ ก็ส่งเสียงเชียร์แรงใจมาให้พวกเราเยอะๆนะคะ
ก็การทำสมาธิของอาจารย์เรานะคะ ก็อาจารย์อยากให้เราโฟกัสที่ตัวเองค่ะ คือเริ่มจากเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนให้เรามีสติในการทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นวอลเลย์หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ให้เราได้โฟกัสกับตัวเองมันจะไม่วอกแวกไม่วอกแวกค่ะ ช่วงที่แบบเหมือนเวลาว่างก่อนนอนเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบว่าหาเวลาแบบนั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิสัก5 นาที10 นาทีค่ะแบบว่า แต่ว่าไม่ได้ทำทุกวันทำบ้างบางทุกครั้งที่ว่างอะค่ะ อย่างแรกก็ขอบคุณพี่คุณเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางเจ้าภาพที่จัดสถานที่การฝึกซ้อมให้พวกเราเป็นการมีสายสัมพันธ์ ได้ยินว่าเป็นครบรอบ 50 ปีใช่ไหมคะ ก็เป็นเหมือนเป็นการเชื่อมโยงของไทยไทยจีนได้ดีมากๆค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ที่ได้มีโอกาสได้มาซ้อมสนามก็ดีมากค่ะ แล้วก็ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็เย็นนี้อาจจะมีลงทีมนะคะ ก็ยังไงก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ค่ะฝากแฟนๆนะคะ ติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะคะทางแมตช์แรกวันที่ 4 นี้นะคะ กับโปแลนด์ ก็ขอให้แฟนๆนะคะ เป็นกำลังใจส่งกำลังใจเชียร์มาให้พวกเราเยอะๆนะคะ พวกเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ